เกิดสงครามพันครั้ง โดริโทสก็ยังสวยงาม เป็นเพียงแค่สงคราม ความเดียงสาเท่าเดิม กล้วยหักมุกเผาสุกกินดี กล้วยบวชชีไม่รู้อยู่ไหน ฉันชอบกล้วยไข่ เพราะมันไม่มีกระดูก ลาลาลาเหมียวน้อยโดริโทสลาลาลาไม่ยอมฟังครูลาลาลาครูเงื้อไม่ตีลาลาลาโดริโทสตีตอบ เอาปืนยิงแล้วโยนระเบิดซ้ำตีจนขมำแล้วโยนมาใหม่ กลับมาบรรเลง ร้องเพลงกล้วยไข่ จับมือร่วมร้องเข้าไว้ ไม่มีกระดูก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  เกิดสงครามพันครั้ง